โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกมของ a c t สาวถ้ำนะครับผมอยู่ในค่ายของ PG ทุน 8,000 บาทนะครับผมกับสาวถ้ำก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นอุ้ย15 ตัวเลยเหรอเป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแอดวันจัดทุกระบบเต็ม max โชว์ไปเอง1ดอกท่านผู้ชมโอเค ขอจัดมาแบบเติบๆใหญ่ๆกันเลยนะครับผมขอให้มันเติบโตในทางที่ดี มันดีตรงไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันต้องดีแน่นอนถ้าเราเล่นสาวทำ เพราะมันเป็นเกมที่อะไรนะคลาสสิกแล้วก็ The Best สำหรับใครหลายๆคนมันก็คือเกม นั่นแหละ <laughs> มากันเลยนะฮะผม ขอสู้แบบจริงๆจังๆหน่อยละกัน โอเค มาครับผมเหลืออีก4รอบหมุนนะฮะ อุ๊ยหน้าม่วงวะ เต็มเต็มอู้ขอเค โอ้โหเคไม่ลงไม่อย่างนั้นได้ไหลต่อ ไหลแบบยาวๆอะไม่มีให้ไหลละ ประเด็นก็คือไม่มีให้ไหลไง แจ็คก็ไม่ลงอะที่จริงแจ็คควรลงอะ เนาะ ลงมาตั้งแต่เนิ่นๆมันก็จบละอันนี้มัน ไม่มีเลยอ่ะ โอเค เจ็บจี๊ดเจ็บจ้าเลยท่านผู้ชมโอเค มาซื้อเลยแล้วกันครับโอ้ย5ตัวอีกละ5ตัวก็ไม่เป็นไร แต่ขอแจกหนักๆว่างกะมันเป็นของฟรีนะเว้ย ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ที่เดิม อยู่แบบอะไรที่มันเดิมๆอ่ะท่านผู้ชมมันก็ไม่ได้ปะ มากันจ่ายมันต้องมีด้วย มาเพื่อน แจ็คว่ะ โอเค นิ่มๆนิ่มๆ คูณยิ่งบวก มา ฮึบฟรีในฟรีกดปุ๊บขอปุ๊บปับปุ๊บปับขอรับโชคเหลือ2แถวสุดท้าย ลงมาเหอะเพื่อนอีกแค่ตัวเดียว โอ้โหตัวเดียวได้ยังไงอ่ะถ้ามันยังไม่ให้อ่ะมันก็ไม่มีให้โดนอ่ะ ไม่มีดอกแรงหรอกเขียวคู่โอ้โห ถ้าชมพูคู่เขียวคู่นี่มันรู้เรื่องอ่ะ แต่นี่มันไม่ให้ไงท่านผู้ชม โอเค เขียว เขียวแล้วก็วายใหญ่ๆแจ็ค เต็มแม็กไปเลย 6,600อุ้ยเขียวได้อยู่ท่านผู้ชม คิวต้องมาแล้วปะ ชิวไม่มาแต่ก็จัดหนักจัดเต็มอยู่นะ 12K ท่านผู้ชม ได้อยู่แหละ พอประมาณเลย โอเค เรียบร้อย อารมณ์เยอะบึมบัมซัมเบ 14K นะครับผม โอเคท่านผู้ชมได้มา 21K ทุน 8,000 ถือว่าได้ใจ